สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้อยู่ที่ ตลาดฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ หลังจากที่ผมย้ายฐานทัพไปอยู่ที่ตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยแล้วที่นี่ที่ตลาดฟาร์มสุขเนี่ยก็ยัง คุณแม่นะครับคุณน้าก็ยัง ดูแลเพราะว่าเรามีโรงเรือนที่ปิดทองมาสนับสนุนอยู่ อันนี้เป็นข้าวโพดเพียวไวท์ฮอกไกโดนะครับเพิ่งเริ่มผสมเกสรลูกค้า รุ่นถัดไปนะครับ ก็ น่าจะอีกประมาณ 20 วันต้นๆนะครับ ก็จะได้จัดส่งลูกค้านะครับ บางคน <laughs> ตกรอบ รุ่นที่แล้วไปครับ บางทีจองรุ่นที่3 <laughs> ยังไม่ได้เลย ขออภัยนะครับ เพราะว่าปลูกเพียงแค่ รอบละ 400 แค่นี้ครับ ผมจะไม่ได้ปลูกเยอะก็คือ สลับกันไปสลับ กันมาอย่างนี้แหละ ก็ กิโลกรัมละ 250 บาทนะครับ ส่งเป็นแช่เย็นให้ลูกค้า ส่งทุกภาคนะครับ แต่ว่าคือภาคอื่นอาจจะลำบากค่าส่งหนักไปหน่อยนะครับ ก็ภาคกลางกรุงเทพส่วนใหญ่ตอนนี้เราส่งอยู่ที่ภาคกลางกรุงเทพเป็นหลักเลยเพียวไวท์ฮอกไกโดรุ่นนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์แท้ 100% จากญี่ปุ่นนะครับ ก็ปลูกในโรงเรือนส่วนตรงนี้เป็นกะหล่ำปลีที่คุณแม่เพาะกล้าแล้วกะว่า อีกไม่เกิน 2 เดือนก็จะขายก่อนเพื่อนนี่คือ แนวทางของ เกษตรกรที่ มีประสบการณ์แล้วนะครับ รู้ว่าช่วงไหนกะหล่ำปลีแพง กะหล่ำปลีจะแพงในช่วงต้นหนาวนะครับ ไม่ใช่แพงในช่วงปลายฤดูหนาวนะ เพราะว่าปลายฤดูหนาวใครๆก็ปลูกกันได้นะครับ ส่วนข้าวโพดเพียวไว้ก็ <laughs> ราคาเดิมทั้งปีนะครับ ใครมีโรงเรือนแบบนี้ก็ โรงหนึ่งปลูกได้ประมาณ 800 ถึง 1,000 ต้นก็ คำนวณนะครับ ก็อย่างไม่ได้ฝักหนึ่ง30 บาทนี่ก็ เป็นเงินหลักหมื่นนะครับ ต่อรอบการผลิตนะครับ ต่อรอบการผลิตเป็นเงินหลักหมื่น ปีหนึ่งเราผลิต 4 รอบก็ 40,000 สำหรับโรงเรือน6 คูณ 24 เมตรนะครับ ก็ วันนี้พากลับมาดูที่แปลงตลาดฟาร์มสุข สั้นๆ พอให้ได้หายคิดถึงที่นี่กันนะครับ เพราะว่าผมก็อย่างที่บอกก็คือย้ายฐานทัพนะครับ สิ้นปีนี้ก็ย้ายเต็มรูปแบบ ผมก็จะลาออกจากการเป็นประธานที่นี่ แต่ว่าก็ยังเป็นที่ปรึกษาของปิดทองอยู่ นะครับ แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาของหลายๆ ท่านที่ยังทำอยู่คุณน้าก็จะเป็นประธานดูแลกลุ่มต่อไปนะครับ ผมไปเป็น รองประธานวิสาหกิจชุมชน โคกหนองนาเจ้าท่าสามัคคีอีกที แล้วก็เป็น ไปทำศูนย์เรียนรู้ที่โคกหนองนาประสาฟาร์มสุขนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขลาทุกท่านไปก่อนนะครับ โชคดีปลอดภัยจากโควิดทุกท่านครับ สวัสดีครับ